Aloha สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเกม PUBG Mobile วันนี้เรามากับแม่สาวน้อยอ้อยควั่น <laughs> ไม่เด็กแล้วนะ สาวน้อยอ้อยควั่นอ่ะ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเขาจะรู้หมดว่าเราอายุน้ำเท่าไหร่นะคะ Let's go ขอต้อนรับทุกท่านสู่สายการบินไอติมลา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  เรามากับเพื่อนออกมากันเป็นตี้เลย HAM
เดี๋ยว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  ไอ้แป๊ะเหรอ
ไอแปะก็มาใครคือแปะแปะคือใคร เพื่อนลงยัดนะเหรอโคนะเหรอ ตึง มีหรือเปล่านะโอ้มีนะ
มานานยังเบอร์สี่คนเคยมาที่ไหนนานยัง เฮ้ยโดนยัดตึกผมกูลงก่อนกูลงก่อน ลงก่อนกูลงก่อนกูลงก่อนลงก่อน กูมีปืนไหมกูไม่รู้แต่กูลงก่อน
ไปครับลุยครับ
Marked a location. Watch out!
เพื่อนเรายังไม่มีปืนเลย
พี่โอ๊ตช่วยยิงค้ำอ่ะ เบอร์สี่เบอร์สี่ตึกผม
เบอร์ไหนพูดก่อน เราจะปืนไหมทุกคน เพื่อนขโมยกระสุนเรา เพื่อนกระเป๋า3
I got supplies.
ฮัลโหลฮัลโหลเบอร์สี่ฮัลโหล ฮัลโหลเบอร์สี่
Okay.
โอเค
เอาอะไรปะบ้องอะไรปะบ้องอะไรไหม
บอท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  ไปครับลุยครับ
ไม่ใช่คาธรรมดาคาบอมคาบอม ฝั่งนี้ก็ มีนะ
Watch out!
เบอร์สี่ไปไหนเบอร์สี่ ไหนแม่แม่แม่บอกแล้ว
เอาเพื่อนวิ่งไป เราก็วิ่งมาเลย
I got supplies.
ชั้นสอง
ชั้นสอง
ขึ้นบันไดไปเลี้ยวขวา
ไม่ได้ไปเลี้ยวขวา ในบ้านเหรอ อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมีสกาเหลือกูซื้อสกาให้นะ
เบอร์อะไรพูดอะเบอร์3ไปฟาร์มดีกว่า
ป่าเบอร์สี่บ้องมันเปล่า
ฮะ อะไรวะ <laughs> เสียงเพื่อนเปลี่ยนเสียงได้ไหม เปิดไมค์แล้วเขาจะตกใจไหม AK ก็ได้วะ
เบอร์สี่บ้องเลยเบอร์สี่เบอร์สี่บ้องบ้องบ้องมา ชุบด้วยชุบด้วยมาชุบด้วยมา
ฮะ เพื่อนพูดอะไรอะ
บ้องมันบ้องมัน
อะไรนะคะ
บ้องมันไปเร็ว
แปลว่าอะไรอะ มันแปลว่าอะไร
บ้องบ้อง
I got supplies.
บ้องมันบ้องมันบ้องมัน ข้างหน้าข้างหน้า
อะไรครับเนี่ย บ้องมันบ้องมัน มันนี่คือมันสับปะหลังวะ นั่นเราวิ่งตามเธอแล้วก็ไม่ได้ของM4 ครับผม มาสิครับมาสิครับ
เอาเป่าเต็มอะไรเนี่ยเก็บมาทำไมวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เฮ้ย
มันยิงใครอ่ะมันอยู่เยอะนะตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ยิงบอท
ก่อสามก่อสาม
I got supplies.
โอเคโอเคโอเค
ร้านค้าตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ร้านค้าหลังร้านค้า
โอเคค่ะ
Okay.
หลังล้านห้าหลังล้านห้าบ้านคู่บ้านคู่อ๋อมีตรงตึกด้วย
บ้านคู่
Marked a location.
เอ้ยโดนตึกยิงเลย
ไอ้นางดูเบอร์สี่กับขี้แตกเลย
<laughs> ไม่ใช่
นั่งดีๆมีของมาจากตูดเลย
ไม่ได้นะเธอจะมาใส่ร้ายเราอย่างนี้ไม่ได้ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
บ้านนี้บ้านนี้
Watch out!
มันดักอยู่ข้างหน้านะดักอยู่ข้างหน้า ดาดฟ้าดัด
อุ้ย
อืม
อุ้ยไม่ล้ม
กูยิงไม่โดน
นี่นี่นี่
Marked a location.
ฟิว ปอง โอ้ไม่ ไม่ล้มแฮะ กระสุนเราจะหมดแล้วเพื่อนกระสุนจะหมด ฮัลโหล อ๋อเราไม่เปิดไมค์ โอเคก็ได้วะเพื่อนใน
Someone has been here.
เนี้ยแล้วก็ตึกนี้
Marked a location.
ห้องไหนไม่รู้แต่กูข้ามมาแล้วกูจะบ้องมัน
เลดโซน เลดโซน คุณพระ
Watch out!
กระสุนเราจะหมดอ่ะ
เสียงอยู่หน้ากูเนี่ยก๊อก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 
ก๊อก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  โอเค
ก๊อกก๊อกอยู่
Okay.
อู้กระตุกมาก
Marked a location.
อุ้ยมาเล่นคาที่โกงอ่ะ
ขี้โกง ไม่เห็นนะทุกคน เฮ้ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งย้ำน็อกหนึ่ง
นับหนึ่ง
เหลือกำแพงนี้อีกหนึ่ง
Marked a location.
โอเค
ไม่ต้องห่วงไหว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 
Okay.
ไหว
โอเคไหวอยู่แล้ว
ไหวไหวไหว
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย
หน้ามึงน็อกแล้วนะ
Marked a location.
เฮ้ยตัวนึงว่ะ ใครมาวะ
ตรงนี้
Marked a location.
เราต้องบ้องมันบอกแล้วเราต้องบ้องมัน
ใช่เพื่อนเราต้องบล็อกมันกระสุนนะจ้า
Someone has been here.
นี่เลยบ้านนี้เลย ฟิว ร้อนไหมร้อนไหมโดนไฟร้อนไหม ต้องขึ้นบ้านนี้ อยู่นี่
ทุกคนใจเย็นนะ คงใจเย็น คงใจเย็นทุกคน
Awesome.
เกือบตาย
Okay. Watch out!
ปั๊มปั๊มปั๊ม ตึม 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 ปั๊มยาอยู่นะ
โอ้โห
Marked a location.
ไอ้เหี้ยกูอยู่ข้างใน
โอ้โหยาอือหือ อีกคนนึง
เบอร์สี่ร้องว่าไงพี่ยศเออ
กลัวเพื่อนตาย
เออ
บอกแล้วบ้อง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 มัน บ้อง
Thank you.
คุณพระ อะไรครับเนี่ย ชุดเพื่อนเซ็กซี่มาก แล้วเมื่อกี้ลืมปิดไมค์ไงร้องเฮ้อ นะโดนแซวเลย
ไปแต่มันรู้ไอ้พวกนี้มันไปยังเนี่ยมันน่าจะดักแหละวงเลยไม่ดีเลยแรกมันอยู่นี่รถยังอยู่ไหนแล้วตัวมันอยู่ไหน
อยากได้ชุดยอชุดยอนี่เติมยัดหรือเก็บภารกิจเอาอะ
เก็บภารกิจครับ
เก็บนานปะ
ไม่นานแป๊บเดียว
เก็บกี่ตา
หลายตาอยู่
ไม่ไปแล้วไม่แป๊บละ
เก็บตาเดียวอีกตาหนึ่งบอด
ไม่มี
บ้องมันบ้องมันบ้องมันข้างหน้าบ้องมัน
Marked a location.
อุ้ยอุ้ยเฉียวหู
ตรงไหนอันตรายเราอย่าไป
เออเข้าแล้วเดี๋ยว
มันอยู่วังดั่งฟ้าข้างๆเลยเมื่อกี้
โอ้ย สามคน คนละตี
ไปทะวงเพื่อนฮัลโหลเพื่อนทะวงเพื่อน
โอเคค่ะ
ไม่แม่นอย่ายิงไม่แม่นอย่ายิงไม่แม่นอย่ายิงเราจะยิงเบอร์สี่ก่อน
เออนี่แหละ มืออาชีพเขาขับรถกันแบบนี้
รถไม่มีเบรก
มีรถฝั่งนู้นค่ะ
Watch out! Marked a location.
สองคันจอดต้นไม้แล้วก็เนินบน
บ้องเลยไหมบ้องมาเลยไหม
เหมือน
ดูทำไมมองไม่เห็น
อุ้ยเหมือนหินนู้นจะมีหินตรงสะพาน
ไหน อุ้ยไม่ใช่ยิงนั่นยังวะ
เออเออเออ
หาไม่เจอยิงตรงไหน
เจาะรถฝั่งนู้นนะคะระวังระวังฟากนู้นนะ
Marked a location.
เขาเจาะรถเราได้อะเขาอยู่ฝั่งนู้น
รถเราพังแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเขาเจาะรถเราเมื่อกี้ ตอนนี้สองคันนะนาเซียเจาะรถ หึ
เฮ้ย
ฮะ เพื่อนใคร เขายิงใครอะ เออไม่เห็นอะ
โอ้โหแล้ววงอย่างนี้เลย
โอ้โห เกือบแตก โอ้โหวง <laughs> ไปเล่นในน้ำนะวง
ไป วงแม่งโอ้โหโหรถกู ซ้ายมือ เฮ้ยรถจะระเบิด
ระวังฝั่งนู้นระวังฝั่งนู้น เออ โอ้ เออเออเดี๋ยวก่อน
ใจเย็นใจเย็นหมูใจเย็นหมู คนบ้านไหนอ่ะ
<laughs> ตายแล้วทุกคน คุณพระ
เดี๋ยวส่งฮอนคูให้มันแป๊บนึง
ระเบิดเออเออ <laughs> ขวาข้างขวาเราอ๋อน่าจะอยู่นู่นครบตีปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยขวา โอ้โห มีขวาตัวนึง รถวิ่งมาซ้าย
Watch out!
เอาไปเก็บปืนผิดไอ้บ้า เขาเข้าเกาะนะพอเห็นละ
เหลือแค่เรากับมันใช่ไหม
มีข้างหลังคนนึงฝั่งเนี้ยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อเห็นละ
โอ้ยไฟโอ้ยมีคนตกต้นไม้
อุ้ย
ล้มหนึ่ง เนินล่าง
Watch out!
ตัวไหนเนี่ย
คนเดียว
เหลือตัวไหนเนี่ย
Watch out! Help!
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่อยู่ฝั่งนี้
ไม่นะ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  ออกซ้ายเหรอ เห็นนะ
หินอยู่เห็นอยู่เห็น
ใช่ใช่
ปั๊มยาได้
ระเบิดหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรเขาเนี่ย
ได้อยู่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 
ได้อยู่แปลว่า <laughs> เมื่อกี้ ปั๊มยาไม่ทันเสร็จเลยนะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย